แฟนวอลเลย์บอลมายืนรอถ่ายรูปกับเหล่าบรรดาซุปตาลูกยางสาวไทยนะครับ ขณะที่พวกเธอกำลังจะเดินทางออกจากยิมเนเซียมชาติชายฮอที่จังหวัดนครราชสีมา แม้ว่าหลังจบเกมนัดแรกไทยจะแพ้คาซัคสถานไปอย่างสนุกนะครับ หนึ่งต่อสาม เซต โดยช่วง สอง เซตแรกคาซัคสถานอาศัยลูกตบจากแดนหลังของมูดิชชายาทายาน่าผู้เล่นเจ้าของส่วนสูง หนึ่งร้อยเก้าสิบห้า เซนติเมตร ทำให้คาซัคสถานนี่ขึ้นนำไปก่อน สองต่อศูนย์ เซต สกอร์ ยี่สิบหกต่อยี่สิบสี่ ทั้ง สอง เซตนะครับ เซตที่ สาม ไทยออกตัวได้ดีครับ นำไปก่อน สี่ต่อศูนย์ คะแนน แต่หลังจากนั้นนะครับ คาซัคสถานกลับมาเร่งเครื่องแซงขึ้นนำไทยไป เก้าต่อแปด คะแนนทว่าไทยยังได้รับแรงใจและแรงเชียร์จากแฟนๆที่เข้ามาชมเกมกันล้นสนามในวันนี้นะครับ ทำให้พลิกสถานการณ์กลับมาขึ้นนำอีกครั้งหนึ่ง ด้วยสกอร์ ยี่สิบสองต่อสิบหก และสุดท้ายเป็นกัปตันกิฟวิลาวันอภิญญาพงศ์นะครับ ที่มาปิดท้ายแต้มสำคัญ ให้สาวไทยนี่เอาชนะไปได้บ้างนะครับ ยี่สิบห้าต่อสิบเจ็ด ทำให้สถานการณ์ล่าสุดตอนนี้นะครับ ไทยไล่คาซัคสถานขึ้นมาเป็น หนึ่งต่อสอง เซตครับ เซตที่สี่ในช่วงแรกเกมอาจจะยังดูบีบหัวใจแล้วก็ยังคู่ขี้สูสีกันอยู่นะครับ แต่ลูกเสิร์ฟที่เด็ดที่ขาดของวิลาวันทำให้ไทยนั้นขึ้นนำไปก่อน หกต่อสี่ คะแนน แต่ไทยกลับมาตีเสียเองบ่อยครั้งนะครับ ทำให้คาซัคสถานออกนำไปได้ สิบสามต่อแปด และสุดท้ายครับสาวไทยก็ต้านไม่ไหวนะครับ แพ้ไปอีก ยี่สิบต่อยี่สิบห้า ส่งผลให้สาวไทยแพ้ไป หนึ่งต่อสาม เซตนะครับ แต่เราก็ยังมีลุ้นอีกสองนัดที่เหลือในรอบแรกที่จะพบกับออสเตรเลียและก็มองโกเลียครับ หลังจบเกมครับโค้ชออสเกียรติพงษ์รัชตะเกียงไกรหัวหน้าผู้ฝึกสอนทีมวอลเลย์บอลสาวไทยนะครับ ก็เปิดเผยว่าเกมนี้เล่นผิดพลาดเองบ่อยครั้งครับ แล้วก็มีหลายจังหวะนะครับที่เราควรจะได้แต่ก็ทำไม่ได้ จึงทำให้แพ้คาซัคสถานไป หนึ่งต่อสาม เซตครับ
คือเราทราบแล้วว่าทีมคาซัคสถานเนี่ยจะมีการเปลี่ยนแปลงตัวผู้เล่นเพราะเราก็ศึกษามาเราก็ยังไม่เคยแข่งกับเขาปีนี้ก็เป็นครั้งแรกที่เราได้เล่นกับเขาแต่ทุกคนก็พยายามที่จะเล่นอย่างเต็มที่นะครับสุดความสามารถแต่ว่าดูเหมือนว่ามันยังไม่ประสบความสำเร็จเท่าที่ความสามารถเขามีเนี่ยนะครับแล้วคู่แข่งขันของเราเนี่ยก็ได้แสดงขีดความสามารถอย่างอย่างดีมากนะโดยเฉพาะเรื่องของการสกัดกั้นนะเมื่อสกัดกั้นได้ดีเนี่ยทำให้การลุกของเราเนี่ย ไม่สามารถที่จะประสบความสำเร็จในการลุกในครั้งแรกก็เมื่อคาซัคสถานลุกกลับแล้วก็ใช้ผู้เล่นตัวสูงใหญ่ก็ตีเหนือบล็อกเราก็เห็นได้ชัดว่าเมื่อตีเหนือบล็อกมาเนี่ยมันเราไม่สามารถที่จะรับตบได้เพราะฉะนั้นเกมรับของเราจึงมีปัญหามากนะเราก็ไม่สามารถที่จะเอาชนะได้แล้วก็น่าเสียดายในเซตที่หนึ่งกับเซตที่สองเนี่ยเราผิดพลาดในเรื่องของการ Control เกมของเรานะครับจังหวะที่เราควรจะได้แต้มควรที่จะเอาชนะได้เราก็ไปเล่นผิดพลาดเองเสียเองอะไรอย่างเงี้ยครับซึ่งมันเป็นสิ่งที่ไม่ดีในในการแข่งขันนะครับแต่คิดว่า น้องๆใหม่ๆที่ได้มีโอกาสลงไปเล่นก็ถือว่าเล่นได้ดีโดยเฉพาะชมพู่นะครับน้อง น้องใหม่นะลงไปพรพันธ์ลงไปเล่นเนี่ยครับก็สามารถที่จะ แก้ไขสถานการณ์เกมได้ดีมากนะครับผมก็เชื่อว่า เกมเกมนี้เนี่ย ถึงแม้ว่าเราจะแพ้แต่ว่านักกีฬาใหม่ๆก็ยังได้ความเชื่อมั่นกลับคืนมาในการเล่นนะครับ
ส่วนวันนี้นะครับทีมชาติไทยพบกับออสเตรเลียเวลา สิบสี่นาฬิกานะครับที่ยิมเนเซียมชาติชายฮอลล์จังหวัดนครราชสีมานะครับและทั้งหมดก็คือความเคลื่อนไหวล่าสุดของการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์เอเชียครั้งที่ สิบเจ็ด ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ณัฐชัย เลาหบุตรและสุรพัฒน์จารุมณีส่งตรงจากจังหวัดนครราชสีมาครับ